ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เซิร์ฟเวอร์นี้ละกัน ไม่ได้ลองเล่นมานานนะ อย่าบอกนะว่าหลุดนะ ไม่หลุดเว้ย โอเค มินิเกมนี้เป็นมินิเกมเล่นง่ายๆ สบายๆ แต่หลังจากนี้ ออกแป๊บ เล่นเซิร์ฟเดิมดีกว่าเซิร์ฟของคลิปที่แล้ว เซิร์ฟนี่เลย ไหนไหนไหนขอดู วันนี้เราน่าจะมาเล่นมินิเกม อืม มินิเกมอะไรเดีย นี้แล้วกัน อยากฆ่าเพื่อนมานานละ คนที่สิบสองโอเคเต็มละ arena สอง สำหรับ part ที่แล้วก็ต้องขอโทษนะครับ ผมพิมพ์ผิด ผมพิมพ์มินิเกมแล้วก็จริง แต่ว่ามันจะดัดแปลงให้ผมอัตโนมัติ กลายเป็นโมโนกา กาอะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่าน ขอโทษด้วยนะครับ อืม มินิเกมนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราตายเขาจะไม่ติดลบเพราะว่ามันเป็นเลขศูนย์นั่นนะครับ ไป นะครับ โอ้โห
แม่หลังบ้านเรามีน้ำมันนะ
ที่สองแต้มแล้วสุดยอด ไว้เหลือสองคะแนน แป๊บหนึ่งนะครับ เอา